หวัดดีสหายสายเมา <laughs> มาวันนี้ วันนี้เรามีแกงไก่นะ <laughs> ผัดสตอนะครับ หมูสามชั้นผัดสตอ ทีเด็ดพริกแกงใต้ สุดเด็ดนะครับ มาล้างคอก่อน สันแก้ว จบแก้มดู เยอะแยะไปหมดเลยครับ มาเดี๋ยวมาลองนี่ก่อน นี่อยากกินมานานแล้ว ตามล่าหาสตอมาแต่สามสี่ตลาดไม่มี มาเจอตลาดตัวเองนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละมา ทางตรงไม่ต้องทางอ้อม ส่วน อืม มีความมัน กลิ่นสตอขึ้นมาเลย เผ็ดตาม อร่อยลงตัว ข้าวสวยร้อนๆจัดไป พรุ่งนี้ขี้ใครเข้าตามก็ <laughs> อืมเอาละสตอเน้นๆ อือ อร่อย อืม หมูสามชั้นต้องเป็น ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยต้องหั่นแบบชิ้นใหญ่ๆหน่อย มันจะได้แบบว่า กินสะใจอ่ะเต็มปากเต็มคำ แบบนี้เลย ตากล้อง นี่ อันนี้เรียก ก้อย ก้อยคั่วสุก แต่ว่าใส่เลือดดิบนะ ก้อยขมมาแหละแต่ว่าใส่เลือดดิบเนื้อสุกนะ มา อือ หยดทางเลย
โอ้ยหมดเวลาแล้วนี่หว่า
น้อยเจ้าหู้ <laughs> ไป เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สหายสายเมา ไม่ด่าไอ้สัส